สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค วันนี้มาดูข้อมูลนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งบนนะครับระยะสั้นนะครับจำนวนห้าสูตรกันเลยนะครับสูตรนี้นะ เริ่มจากนะครับ รางวัลเลขท้ายนะครับสามตัวบนสามเก้าห้านะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวล่างหนึ่งห้านั่นเองนะครับ มาดูนะครับวิธีการคำนวณนะครับของสูตรที่หนึ่งกันนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่การคำนวณนะครับเรามาดูข้อ คำเตือนกันนะครับข้อมูลเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจงใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมข้อมูลนะครับแล้วก็เลือกที่จะตัดสินใจนะครับด้วยตัวของท่านเอง ทุกๆข้อมูลจัดทำขึ้นเพื่อสนับสนุนรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น มาดูที่สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งใช้นะครับหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับได้เท่ากับแปดบวกสี่ได้สิบสองนะครับสิบสองบวกห้าได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้สิบแปด สิบแปดบวกหกได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้านะครับได้เท่ากับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสามสิบ สูตรที่หนึ่งนะครับงวดแรกได้ศูนย์นะครับอ่ะก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับสูตรที่หนึ่ง ต่อมาเป็นสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่ตัวเลขบวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเก้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบแปด สูตรที่สองนะครับแปดบวกสี่ได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกแปดได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสามได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหกได้สามสิบสี่ สามสิบสี่บวกสามได้เท่ากับสามสิบเจ็ดนะครับสูตรที่สอง ได้เป็นนะครับวิ่งตัวเดียวเจ็ดนะครับในงวดแรกเป็นสูตรสั้นๆนะครับห้างวดนะ ต่อมาสูตรที่สามนะครับ <coughs> สูตรที่สามใช้หลักหมื่นนะครับหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกด้วยเก้าคงที่ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับแล้วก็หกบวกหกได้เท่ากับสิบสอง จากนั้นบวกรวมกันนะครับแปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกสามได้สิบห้า สิบห้าบวกสี่ได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบนะครับสูตรที่สามได้ศูนย์ สูตรที่สามนะครับได้เป็นเลขศูนย์ ต่อมาเป็นสูตรที่สี่นะครับใช้หลักแสนสองครั้งนะครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับแล้วก็บวกด้วยสองคงที่นั่นเองนะครับห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะครับได้ศูนย์ สามบวกสามได้หก จากนั้นนำนะครับมาบวกกันนะครับก็จะได้เท่ากับหกนะครับบวก สามเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับสิบแปดบวกศูนย์ได้สิบแปด สิบแปดบวกสองนะครับได้เท่ากับยี่สิบสูตรที่สี่นะครับได้เป็นเลขศูนย์ สูตรที่สี่ได้เป็นเลขศูนย์นั่นเองนะครับก็คือเนี่ยสูตรที่ห้านะครับยังไม่เดินนะดังนั้นนะครับมาดูทั้งสามสูตรนะครับสูตรที่หนึ่ง ศูนย์นะครับเข้าไปที่นะครับหลักสิบบนสูตรที่สอง เจ็ดนะครับเข้าไปที่หลักหน่วยบนสูตรที่สาม ศูนย์เข้าหลักสิบบนสูตรที่สี่ ศูนย์เข้าหลักสิบบนนะครับงวดแรกนะครับก็มาตรงตามนัดนะครับ สองตัวบนศูนย์ เจ็ดนั่นเองนะครับมาครบทั้งสามสูตรนะครับ แต่ได้แค่สองตัวบนนะครับ อ่ะมาดูในสูตร มาดูในนะครับ งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งนะครับได้ศูนย์นะสูตรที่สองได้หกสูตรที่สามได้สามสูตรที่สามได้สามสูตรที่สี่นะครับได้สามอ่ะ มาดูนะครับแต่ละสูตรกันนะครับสูตรที่หนึ่ง ศูนย์นะครับเข้าไปที่หลักสิบนะสูตรที่สอง หกเข้าไปที่หลักร้อยนะครับแล้วก็สูตรที่สาม สามสูตรที่สี่ สามนะครับแล้วก็สูตรที่ห้า สาม เข้ามาครบนะครับสามตัวบนหกศูนย์สามนะครับ ทั้งสามสูตร อ่าทั้งห้าสูตรโทษทีนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้ห้าสูตรที่สองได้แปดสูตรที่สามได้ห้าสูตรที่สี่ได้แปดสูตรที่ห้าได้สามนะครับ สูตรที่หนึ่ง ห้านะครับเข้าไปที่หลักร้อยสูตรที่สอง แปดนะครับเข้าไปที่หลักหน่วย สูตรที่สาม ห้านะครับเข้าไปที่หลักร้อยสูตรที่สี่ แปดนะครับเข้าไปที่หลักหน่วยแล้วก็สูตรที่ห้านะครับสามเข้าไปที่หลักสิบ ห้า สาม แปดนะครับมาครบนะทั้งสามสูตรนะครับอ้าวโทษทีสลับสีเลยนะครับ ห้า สาม แปดนะครับมาครบสามตัวบนนะครับทั้งห้าสูตร งวดที่สี่นะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งได้สี่นะครับสูตรที่สองได้สี่สูตรที่สามได้สี่สูตรที่สี่ได้สี่สูตรที่ห้าได้สี่ได้สี่นะครับทั้งห้าสูตรนะครับมาเฉพาะหลักร้อยตัวเดียวนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็ยังนะครับชนกันสี่สูตรนี้ก็วิ่งรูดกันได้เลยนะครับ มาดูที่นะครับงวดที่ห้านะครับอ่าวันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมานะครับสูตรที่หนึ่งได้เจ็ดนะครับ สูตรที่สองได้ศูนย์สูตรที่สามได้สองสูตรที่สี่ได้ศูนย์สูตรที่ห้าได้เจ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่งเข้าที่เลขเจ็ดนะครับหลักสิบบนนะครับสูตรที่สองได้ศูนย์เข้าที่หลักหน่วยบนนะครับสูตรที่สามได้สองเข้าที่หลักร้อยบนสูตรที่สี่เข้าศูนย์หลักหน่วยบนนะครับแล้วก็สูตรที่ห้าเข้าเจ็ดหลักสิบบนมาครบนะครับสามตัวบนนะครับทั้งสามสูตรนะครับ ทีนี้เราจะมาคำนวณกันนะครับในงวดวันที่ อ่าสิบหกเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มาดูที่สูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักพันหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนนะครับหนึ่งครั้งหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้งบวกด้วยหนึ่งคงที่ สูตรที่หนึ่งนะครับได้เท่ากับเนาะ เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้านะครับเก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกหกได้สิบห้านะครับสิบห้าบวกห้าได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับสูตรที่หนึ่งได้หนึ่งนะครับอ่ะ ทีนี้มาดูสูตรที่สองกันต่อนะครับสูตรที่สองนะครับใช้ หลักหมื่นนะครับหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบบนนะครับสองครั้ง หลักหน่วยล่างนะครับหนึ่งครั้งหลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยนะครับเลขท้ายครั้งที่สองนะครับหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกห้าได้สิบแปด สิบแปดบวกสองได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดอ้าวโทษทีนะครับยี่สิบเจ็ดบวกสามได้เท่ากับ สามสิบนะครับสูตรที่สองได้ศูนย์นะทีนี้มาดูสูตรที่สามกันนะครับ สูตรที่สามนะครับใช้หลักหมื่นนะครับหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยบนหนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับสองครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยเก้าคงที่ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่สูตรที่สามนะครับเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้สิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้าได้เท่ากับสามสิบสองนะครับสูตรที่สามได้เป็นเลขสอง ต่อมาสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ ใช้นะครับ หลักแสนจำนวนสองครั้งนะครับ หลักแสนสองครั้งหลักร้อยบนนะครับหนึ่งครั้งหลักสิบบนนะครับหนึ่งครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสองครั้งแล้วก็บวกด้วยเลขสองคงที่นะครับ สี่บวกสี่เท่ากับแปดนะครับแล้วก็ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์สูตรที่สี่ แปดบวกสองเท่ากับสิบ สิบบวกเจ็ดเท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองได้เท่ากับสิบเก้านะครับสูตรที่สี่ได้เก้าทีนี้มาดูสูตรที่ห้ากันนะครับสูตรที่ห้าจะเป็นเลขอะไรนะครับ ใช้หลักพันนะครับหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลัก อ่าหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งบวกด้วยเจ็ดคงที่ สูตรที่ห้านะครับได้เท่ากับสองนะครับบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสามได้เท่ากับสิบห้า สิบห้าบวกสามได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบห้านะครับสูตรที่สามได้ห้านะครับตัวเลขในงวดนี้นะครับในสูตรนี้นะ มานะครับไม่เหมือนในงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งศูนย์สองเก้าห้านะครับ หวังลึกๆนะครับในงวดนี้จะมานะครับ ครบ <coughs> หวังลึกๆนะครับในงวดนี้จะมานะครับสักสามสูตรนะจะได้จับชุดสามตัวบนนะครับ <coughs> ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะ มาดูในชุดสามตัวบนนะครับจับแบบพบกันหมดนะครับหนึ่งศูนย์สองนะครับ หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ห้านะครับ หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองห้า หนึ่งเก้าห้านะครับต่อมาเป็นนะครับศูนย์สองเก้า ศูนย์ สองห้า ศูนย์เก้าห้านะครับ สอง เก้าห้า สอง สองเก้าหนึ่งมีแล้วนะครับสองเก้าห้าจากนั้นก็เป็นเก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าหนึ่งมีแล้วนะครับก็จะอยู่ข้อมูลดูนี้นะครับสามตัวบนนะ สามตัวบนนะครับถ้ามาครบนะครับทั้งห้าสูตรนะครับก็จะออกมานะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับถ้ามาถึง สามสูตรนะครับก็จะได้เป็นนะครับหลักอ่าสามตัวบนนะครับเป็นชุดโต๊ดนะครับ โต๊ดบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับอ่ะก็ วิเคราะห์ดูนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับชื่นชอบในเลขตัวไหนกันนะครับในชุดสามตัวบนนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ชุดนะครับทีนี้มาจับชุดสองตัวบนนะครับสองตัวบนนะครับสองตัวบน สองตัวบนนะครับแบบไม่ปักหลักนะครับก็จะออกมาเป็นนะครับ หนึ่ง ศูนย์นะครับหนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สองนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง เก้านะครับ สอง ห้าและก็นะครับ เก้า ห้าจะได้จำนวนทั้งสิ้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบชุดนะครับเป็นข้อมูลนะครับสำหรับห้าสูตรวิ่งบนสั้นๆนะครับชนกันนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับชื่นชอบตัวไหนก็เลือกนะครับไปใช้งานนะครับวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับชอบกันเป็นสูตรๆก็เลือกกันเป็นสูตรๆประกบคู่ชุดกันได้เลยนะครับก็เป็นข้อมูลและก็แนวทางนะครับในงวดวันที่ สิบหก เมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ อ่าความชื่นชอบส่วนตัวนะครับอ่าก็จะเป็นนะครับชุดที่เป็นสองเก้านะครับ เก้าห้านะครับหนึ่งห้า ศูนย์ห้านะครับแล้วก็ ศูนย์สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชุดนะครับแล้วก็อ่า หนึ่ง น่าจะเน้นไปที่สองห้านะครับก็เป็นข้อมูลนะสองตัวนะครับส่วนชุดสามตัวบนนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ อ่า จะเป็นคู่โต๊ดนะครับจะออกมาเป็นคู่โต๊ดนะเพื่อนๆสมาชิกก็ไปสลับหลักกันได้เลยนะครับถ้าถูกใจเลขไหนไปอยู่หลักไหนก็อ่ะว่ากันไปนะครับตามนั้นเนาะก็เป็นข้อมูลและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกได้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในการนำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ เลือกที่จะนำไปนะครับประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยตัวของเพื่อนๆเองแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ